สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบาร์เบอร์ท่านผู้ชมที่กำลังเรียนตัดผมนะครับ หรือว่าท่านที่เรียนตัดผมจบใหม่ๆนะครับวันนี้ช่างวิจิตรได้ ของยากสักหน่อยสำหรับช่างใหม่นะครับ เส้นผมแบบนี้สกัดดาวรุ่งเลยนะครับใจอยู่ไม่อยู่ก็ทรงนี้แหละครับ วันนี้ผมเส้นใหญ่เส้นแข็งนะครับเราจะจัดการยังไงเราจะทรงอะไรที่เหมาะ กับผมประเภทนี้นะครับ วันนี้ได้ อันเดอร์คัต นะครับเปิดข้าง อันเดอร์คัต มาฝากเพื่อนๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมที่ สนใจที่จะเป็นช่างตัดผมเพื่อนๆที่เรียนตัดผมจบใหม่ๆนะครับ ผมเส้นใหญ่เส้นแข็งไม่มีน้ำหนักเอา อันเดอร์คัต เลยนะครับวันนี้เปิดข้าง อันเดอร์คัต มาฝากกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาเก็บผมด้านบนไว้ก่อนนะครับเก็บผมส่วนบนให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยจัดการด้านตีนผมนะครับ หลังจากที่เรานะครับเก็บผมส่วนบนเรียบร้อยแล้วก็จะมาเก็บไหล่ผมด้านหน้านะครับออกก่อน แต่งตีนผมด้านหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตอนผมเป็นช่างใหม่ๆนะครับเจอเส้นผมแบบนี้ไปไม่เป็นเลยนะครับ มองซ้ายก็ไม่มีใครมองดูเรานะครับเพื่อนๆร่วมอาชีพไม่สนใจเลยนะครับมองขวาก็ไม่มี มีแต่หน้าลูกค้านะครับหน้านิ้วคิ้วขมวดอยู่นะครับก็จำไว้นะครับ ก็อันไหนยากๆนะครับจะเอามาฝากเพื่อนๆจะเอาเทคนิคการจัดการผมเส้นใหญ่เส้นแข็งมาฝากกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็เปิดส่วนหน้าของใบหูให้กว้างเลยนะครับไถเลยมุมผมขึ้นไปเกือบถึงแยกตัววายเลยนะครับเปิดให้กว้างเลยเป็นเปิดข้าง อันเดอร์คัต ส่วนหลังใบหูนะครับจากท้ายทอย ขึ้นไปนะครับใช้ครึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ ไถไปเชื่อมกรอบทรงนะครับเห็นไหมครับส่วนหน้าจะกว้างด้านหลังจะแคบนะครับ แล้วก็มาเชื่อมด้านหลังด้านท้ายทอยขึ้นไปใส่กันเลยนะครับ แล้วก็มานะครับเอาหวีเป็นตัวกำหนดขอบเห็นไหมครับไถขึ้นไปหวีปัดลงมานะครับ เราจะเอาขอบสูงต่ำขนาดไหนนะครับก็หวีเป็นตัวกำหนดเลยนะครับ พอไปถึงเส้นเราก็หวีปัดลงมาปัตเตอร์เลียนไถเฉือนขึ้นไปเลย ปัดขึ้นมาไถเฉือนขึ้นไปเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นขอบนะครับเป็นทรงเป็น เป็นเจนนะครับเป็นระดับเดียวกันเลยนะครับจากขวาไปซ้าย เราตีเส้นไปก่อนนะครับให้ได้ขอบทรงที่ชัดเจนก่อนแล้วค่อยมาจัดการด้านตีนผม ส่วนตีนผมนะครับเราก็ใช้มุมปัตเตอร์เลียนนะครับ ไถย้ำๆไถจนว่าดูดีที่สุดนะครับ ส่วนรายละเอียดเรามาเก็บอีกครั้งหนึ่งด้วยฟันรองวันนี้นะครับเอางานฟันรองนะครับด้านตีนผมมาฝากเพื่อนๆนะครับ เส้นผมแบบนี้ตัดยากนะครับ ส่วนหน้าเราก็เอา ไถขึ้นไปเลยนะครับไถขึ้นไปแล้วเชื่อมความขาวนะครับครึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนแล้วก็มาความสูงด้วย เต็มหน้าฟันไถขึ้นไปตรงเลยมุมผมขึ้นไปเลยนะครับ ส่วนหน้าของใบหูไถตรงขึ้นไปนะครับเวลาจะเชื่อมใช้ครึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนนะครับเห็นไหมครับ อ่าใช้ครึ่งหน้าฟันไถมาเชื่อมกันเลยความขาวนะครับ ได้กรอบทรงได้รูปทรงที่ชัดเจนแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมาตีเส้นกันขอบนะครับ ตีเส้นไปรอบๆเลยตามที่เราขึ้นทรงมานะครับ ตีไปตามรอยที่เราขึ้นกรอบทรงมาเลยนะครับ อันนี้นะครับผมจะเก็บตีนผมด้วยฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ตีเส้นมาเรื่อยเลยนะครับ จากซ้ายกลับมาขวาพอได้เส้น เรียบร้อยแล้วก็จะมานะครับเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า ใช้มุมปัตเตอร์เลียนนะครับ เพื่อนๆที่กำลังเรียนตัดผมอยู่นะครับใช้มุมปัตเตอร์เลียนถ่ายย้ำๆตรงไหนที่มันดำๆตรงไหนที่ไม่ชัดเจนนะครับตรงไหนที่ไม่กลืนกัน ให้เราใช้มุมปัตเตอร์เลียนถ่ายย้ำๆ ถ่ายแล้วถอยมาดูนิดนึงนะครับ อย่าไปดูใกล้มากนัก ถ่ายย้ำๆแล้วก็ถอยมาดูนิดนึงว่ามันกลืนกันไหมถ้ายังไม่กลืนเราก็ถ่ายนะครับ ความชัดเจนก็จะเห็นเลยถ้าเรายืนอยู่ไกลๆนะครับ ไม่ใช่ว่าไกลจนมองไม่เห็นนะครับไกลพอประมาณนะครับ ถอยมาดูนิดนึง ตรงไหนที่มันยังไม่เรียบร้อยก็เห็นชัดเจนกว่านะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับใช้มุมปัตเตอร์เลียนมุมใดมุมหนึ่งนะครับตะแคงเก็บตรงไหนที่ไม่เรียบร้อย ตรงไหนที่ยังไม่กลืนกันนะครับ มุมซ้ายมุมขวาก็ได้ อ่าเพื่อนๆที่กำลังเรียนตัดผมหรือว่าท่านผู้ชมที่สนใจที่จะเป็น ช่างตัดผมก็ดูไปด้วยนะครับ ตะแคงเก็บไปเรื่อย ตามรอยที่เราตีเส้นกลับมานะครับเห็นไหมครับ ใช้มุมไหนก็ได้ ตะแคงนะครับ ไถเฉียนเฉียนขึ้นไปนะครับ หลังจากที่เราได้ตีนผม ที่คิดว่าดูดีแล้วครับ ผมก็จะไปเชื่อมกลืนขึ้นไปอีกครั้งนะครับ จากส่วนดำไปหากรอบทรงนะครับ ด้วยหวีเล็ก สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็แนะนำให้ท่านใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับ หรือไม่ก็เป็นเบอร์หนึ่งครึ่งนะครับ ไถเชื่อมจากส่วนขาวไปหาขอบที่เราขึ้นกรอบทรงไว้ อย่าเลยขอบขึ้นไปนะครับ เราไปชนขอบเลย อันนี้ undercut คือเราตัดเฉพาะข้างล่าง อ่าเราก็เก็บขอบตามที่เราขึ้นกรอบทรงมาตอนแรกนะครับ ตรงไหนที่ไม่เรียบร้อยก็เก็บขอบ เก็บขอบเก็บตีนผมไปเลยนะครับ มันจะมีเส้นผมชี้มานิดๆหน่อยๆที่เรามองดูแล้วว่าดูไม่ดีนะครับ ก็จัดการเลยนะครับ เก็บขอบไปเลย กลับจากซ้ายไปขวา หลังจากที่เราใช้ฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า เก็บตีนผมเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาเช็คดูขอบ แต่นี้ตรงไหนที่มันไม่เรียบร้อย เราก็ เก็บขอบกลับมาเลยนะครับ แล้วก็มาเชื่อม จากขาวนะครับ มันก็จะเป็นนวลแล้วก็จะเป็นเทานะครับ ให้เราเชื่อมตรงนั้น ไปหาขอบส่วนบนนะครับ วิธีเชื่อมก็ดูไปด้วย ก็แนะนำให้ท่านใช้ฟันรองเบอร์ หนึ่งหรือไม่ก็เบอร์ หนึ่งจุดห้า ก็ได้ครับ ถ้า หนึ่งจุดห้า มันหนาไปเราค่อยมาถอยเบอร์หนึ่ง นะครับ เอาเบอร์หนึ่งแล้วถอยฟัน ขึ้นมาสัก ครึ่งหนึ่งนะครับ ลองดูนะครับ หรือท่านมองว่าเบอร์ หนึ่งจุดห้า มันสวยแล้วแล้วก็เอา คือต่างคนต่างชอบนะครับ ต่างคนต่างชอบต่างคนต่างสไตล์ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยนะครับ สำหรับผมก็เชื่อมด้วยหวีเล็กเลยนะครับ ขาวแล้วมันจะเป็นดำใช่ไหมครับอ่าเราก็ไป เฉือนนี้เนื้อผมบอกนิดนึงนะครับ อ่ามันจะกลืนกันขึ้นไป ก่อนที่จะไปถึงขอบมันจะเป็นดำๆนะครับแล้วก็ไปเอาลงนิดนึงนะครับ ไปเฉือนออกให้มันกลืนกันนะครับ วิธีทำท่านผู้ชมก็ดูไปด้วยนะครับ เส้นไหนโผล่ไหนชี้มาแล้วก็ เกาออกนะครับดูที่กระจกนะครับ จะชี้จะโผล่ก็อยู่ในกระจกลูกค้าเห็นก็ในกระจก ผมก็จะเชื่อมนะครับเอาหวีเล็กเชื่อม เป็นขาวนวลกลืนขึ้นไปเลยนะครับ แต่จะไม่เลยขอบขึ้นไปนะครับเพราะว่าลูกค้าต้องการ เอาออกเฉพาะด้านล่าง ส่วนหน้าของใบหูนะครับ ผมก็จะ ปาดออกไปเลยนะครับเห็นไหมครับเชื่อมออกแยกตัววายนะครับ เอาให้เกลี้ยงเลยตรงนี้ เอาไปจนถึงรอยที่เราเอาหวีเก็บไว้เลยนะครับอ่ามันก็จะเป็นลักษณะนี้ ด้านขวาผมจะทำสั้นกว่าด้านซ้ายนะครับเพราะว่าเราจะเอาผมส่วนบนลงมาปิดนะครับผมลูกค้า ไม่มีน้ำหนักเส้นแข็งนะครับถ้าเราตัดสั้นมันก็จะชี้นะครับมันก็จะพองออกมามันดูไม่ดีผมก็เลยไว้ส่วนบนไว้เอาลงมาปิดนะครับ เอามาปิดด้านขวานะครับส่วนด้านซ้ายพอด้านขวามาปิด ด้านขวาซ้ายมันก็จะเท่ากันนะครับ ถ้าเราเปิดข้างในนะครับด้านขวาจะสั้นกว่า ด้านซ้ายนะครับ แต่ถ้าเราเอาผมปิดลงมามันก็จะเท่ากันนะครับ ผมลูกค้าค่อนข้าง แข็งนะครับ แข็งแล้วก็เบาไม่มีน้ำหนัก ตัดสั้นชี้เลยครับ ก็เลยเสนอเขาด้วย อันเดอร์คัต เปิดข้างนะครับ อันนี้ก็ให้น้ำหนักผมด้วยฉีดน้ำ แล้วก็จะมาตัดปลายผมออกครับเอาหางตาเป็นเกณฑ์เลยนะครับ ให้เราตัดไปจนถึงขอบทรงด้านหลังใบหูนะครับแล้วก็พอครับเส้นไหนเลยมาก็ตัด ตัดแค่ขอบทรงนะครับ อย่าเลยขึ้นไป ตัดไปชนขอบแล้วก็เส้นไหนเลย ขอบออกมาแล้วก็ตัดแค่นั้นนะครับอ่าหลังจากได้ความสั้นแล้วนะครับต่อมาก็จะ สร้างธรรมชาติด้วยกรรไกรฟันปลานะครับ อันนี้ซอยมากไม่ได้นะครับผมจะชี้จะพองจะเป็นเรื่องเลยนะครับตอนนี้ พองแล้วปัญหาตามมาก็ลูกค้าไม่พอใจนะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับไปฝากกันนะครับมาฝากเพื่อนๆ ที่กำลังเรียนตัดผมนะครับ ผมเส้นใหญ่เส้นแข็งเราจะจัดการยังไงนะครับลองเอาวิธีนี้ไปทำลองดูนะครับเผื่อว่ามันง่ายขึ้นนะครับ เสนอลูกค้าไปเลยเปิดข้าง อันเดอร์คัต ชอบสไตล์การทำงานแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เราจะเซตไปด้านหลังก็ได้ อ่า จะสมมุติให้ดูว่าเราใส่ น้ำมันเซตนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ ถ้าเราจะรู้จักวิธีจัดการนะครับ ผมแข็งผม ฟูผมไม่มีน้ำหนัก มันก็ไม่ยุ่งยากนะครับ แต่ว่าช่างแต่ละท่านมีวิธีการจัดการไม่เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ มาฝากเพื่อนๆที่กำลังตัดผมเรียนตัดผมนะครับ ก็ลองเอาไปทำลองดูนะครับ ทำแล้วถ้าง่ายก็ทำเลยนะครับ ตัดแป๊บเดียวจบเลยนะครับ เปิดข้างกันนะครับ ง่ายๆสไตล์ช่างวิจิตร ก็จะหมุนให้ดูรอบๆเลยนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาแล้ว ก็จะลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ